เรื่องทั้งหมดทั้งมวลทุกอย่างเนี่ย FC เป็นคนกระทำเองขึ้นมาทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าใครทั้งนั้นแหละ มันไม่ใช่กรรมเวรนะกรรมเวรมันต้องเป็นมาแต่คือไม่ได้เจตนาหรืออะไรเนี่ยอาจจะเรียกว่ากรรมเวรแต่อันเนี้ย เป็นการกระทำของตัวเองทั้งนั้น มันจะไปโทษใครได้ ผิดถูกก็การกระทำของตัวเองทั้งนั้น ตัวเองทำไว้ก็ต้องรับผลการกระทำของเขานั่นแหละ มันแก้ไม่ได้หรอก FC บิดเบียนทางอื่นก็ไม่ได้ เพราะว่าคุณทำไง ถ้าคุณไม่ทำก็ว่าไปอย่างหนึ่งใช่ไหมนั่นคุณทำ มันก็ต้อง แก้ไขไม่ได้ คุณก็ต้องแก้การกระทำของคุณเองอะทำยังไงนะถ้ามันมีโทษ คุณก็ต้องใช้หนี้ใช้โทษไป รับกรรมไปใช้โทษทันที่ทำไว้ไงมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เขากำหนดไว้หมดแล้วนะครับว่าคุณทำแบบไหนยังไง แล้วคุณผิดยังไง ไม่ต้องกลัวหรอก FC นะครับเขามีหมายไม่หมดแล้วก็เอาปูนมาการะบาดไว้เลย <laughs> ใครบ้างเนี่ยนะครับเขาก็กาหัวไปแล้ว เดี๋ยวมาก็เจอแน่นอน FC มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับคุณสมรนะครับสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ คุณองุ่นนะครับสวัสดี FC ทุกท่านหลายๆท่านนะครับ FC ก็นี่แหละเราก็ถึงว่าอย่าไปทำ อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆเนี่ยนะครับเราไม่ไปเบียดเบียนหรือไปทำให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วก็ไม่ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ย เราก็อยู่ได้แล้ว ใช่ไหม เราก็อยู่ได้แล้วเราไปทำอย่างเงี้ยพอเกิดปัญหามาเกิด ผิด กฎหมายบ้านเมืองมาอย่างเงี้ย มันโดนมันก็ช่วยไม่ได้ ใช่ไหมมันโดนก็ช่วยไม่ได้ถูกไหมล่ะมันจะช่วยได้ยังไงก็ตัวคุณทำเองเนาะ ถ้าคุณไม่ทำใครจะไปทำคุณได้ อิจฉานะ <laughs> อิจฉาอวดรวย คนที่อวดรวยนี่โดนหมดนะ FC สังเกตได้ไหม ลองสังเกตดูใครที่อวดรวยเนี่ยโดนหมด คือเปลี่ยนแปลงสถานะเร็วมาก เปลี่ยนแปลงสถานะเร็วมากคือมันเร็วผิดปกติไงคนเราเนี่ยถ้าจะรวยด้วยฝีมือของตัวเองรวยด้วยทำมาหากินแบบสุจริตเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นทีละนิดละนิดละนิดนอกจากเสียจากคุณถูกหวย อันนี้เราไม่ว่ากัน คุณถูกหวยโอเค เราก็รู้กันอย่างเงี้ยคุณถูกรางวัลที่หนึ่งมาโอเคไม่มีปัญหา รวยก็ไม่แปลกถูกไหมล่ะ แต่อันเนี้ยอยู่ดีๆคุณรวยฟุบฟับฟุบฟับขึ้นมาสร้างนึงสร้างนี่ซื้อนั่นซื้อนี่ โชว์อวดรวย โชว์นู่นโชว์นี่อย่างเงี้ย เขาก็สงสัยสิ ว่ารวยมาได้ยังไงวะ เห็นไหม มันผิดแปลกแตกต่างกับคนที่เขาทำมาหากินจริงๆทำยังไงมันก็ไม่รวยรวยกันทีนิดก็คือหากินไปวันๆหนึ่งเท่านั้น แล้วก็แก้ไข จะรวยแล้วมันก็รวยกระโดดไงเขาเรียกว่ากระโดดรวยกระโดดข้ามขั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆสูงขึ้น จากขั้น1ไปกระโดดเป็นขั้น5อะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนแรกเขาคิดว่าเขามีขุมกำลังนะครับป้าจิ๊บเขามีขุมกำลังเขามีตอนแรกเขาคิดว่ามีสมัครพรรคพวกเยอะตอนนั้นน่ะโอ้โหเป็นคนที่เหลิงต่ออำนาจ <laughs> เขาคิดว่าเขามีอำนาจ เขาก็เลย ตอนนั้นพรรคพวกก็เยอะสมัครพรรคพวกเยอะที่นี่ก็เยอะ ที่นี่ก็เยอะแล้ว FC ก็เยอะนะตอนนั้นน่ะ แต่พอเวลาผ่านไปผ่านไปเนี่ยกาลเวลามันก็เปลี่ยนคนก็ต้องเปลี่ยนนะครับทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้หมดนะครับถ้าคุณไม่รักษาเอาไว้นะ แทนที่คุณจะรักษาคุณไปขับไล่ <laughs> ขับไล่คนที่อยู่ใกล้ใกล้เคียงกันนะคนที่อยู่ข้างๆคนที่คอยช่วยเหลือคุณมาเนี่ย ขอบคุณมากนะครับผมนะครับ มันก็จะเป็นแบบนั้น FC นะครับ ใครโดนคดีนะครับ คดีเนี่ย เดี๋ยวพูดง่ายๆนะแอดบอกได้เลยบอกไว้ล่วงหน้าเลยก็ได้นะครับบอกไว้ล่วงหน้าเลยก็ได้ว่าตรงเนี้ย มันจะมีการเพิ่มคดีเข้าไปอีก เพิ่มคดีเข้าไปอีกแอดพูดได้เลยว่าเพิ่มแน่นอนนะ แล้วก็คดีของลูกชายอ่ะ อันนั้นก็จะเพิ่มไม่ต้องกลัวเพิ่มแน่ๆ <laughs> นะ เพิ่มอีก หลังจากที่มีแค่นั้นนะ ตอนนี้เขารวบไปแล้วใช่ไหมก็จับไปแล้วเอาพูดง่ายๆสองผัวเมียโดนจับไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเข้าห้องสอบสวนวันนี้สอบทั้งวันน่ะ สอบทั้งวันน่ะ ไม่ต้องพูดเลยแยกสอบอีกต่างหากนะรีดความลับออกมา แล้วเราจะได้เห็นอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีก อะไรที่เราไม่เคยรู้เนี่ยเราก็จะได้รู้ขึ้นเนี่ยคนนี้เป็นพูดง่ายๆเป็นกุญแจดอกสำคัญนะครับ หายไม่ได้กุญแจดอกเนี้ยหายเข้าบ้านไม่ได้เลย กุญแจสำคัญพอเปิดบ้านเข้าไปแล้วจะเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับในเรื่องนี้นะครับ อะไรเนี่ยขุดบ่อ เดี๋ยวก็โดนนะเดี๋ยวก็โดนนะครับไม่ต้องกลัวหรอกนะครับโดนแน่นอนนะครับ ลูกชายเอาทรัพย์สินนะ ใช่ มันเลยออกมาในรูปแบบนั้นใช่ไหม มัวแต่ทำงาน <laughs> มัวแต่ทำงาน ใครโดน สองผัวเมียในแอดสุนะครับ สองผัวเมียที่ 39 ล้านนะครับ เขาโดนรวบ ไปแล้วเมื่อเช้านะครับ แล้วตอนนี้เขาเข้าห้องสอบสวนนะครับ อย่างเข้มข้นทีเดียวไม่ต้องกลัวนะครับ ยังไงก็ต้องเปิด เพราะเขาไล่ได้หมดเนี่ยเส้นทางอะไรต่ออะไรเขาไล่ได้หมดนะครับ อันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้ว อันนั้นก็ต้องโดนนะครับนะไอ้ที่ไปปรับแต่งพื้นที่ คือมันเห็นเพราะอะไร เห็นด้วยภาพของเขาไง ภาพของเขานั่นแหละ FC ของเขาทำอะไรเขาก็อธิบายโชว์ให้ FC เขาเห็นเนี่ยว่าเนี่ยเขาทำอะไรอยู่นะปัจจุบันเขาทำอะไรอยู่ ปลูกนู่นทำนี่อะไรของเขาเนี่ยเขาก็จะบอกตลอด มันก็เลยเป็นหลักฐานชั้นดีแล้วไม่ต้องไปหาหลักฐาน หาประจักษ์พยานที่ไหนเลย ไม่ต้อง <laughs> มันสำเร็จด้วยตัวของมันเองแล้วนะครับ มันสำเร็จด้วยตัวของมันเองแล้ว สวัสดีคุณรพินนะครับ อวดรวยนั่นแหละนี่นะคือการอวดรวยนะ FC นี่คือการอวดรวยอวดรวยมันก็ต้องเขาก็ต้องสงสัยดิถูกไหมล่ะทุกคนสงสัยหมดว่าเอ๊ะมันเอาตังค์มาจากไหนวะอยู่ๆก็ไปซื้อนู่นซื้อนี่มาเยอะแยะใช่ไหมล่ะ อย่าไปบอกว่าทำธุรกิจ แบบ สุจริต แล้วรวยเนี่ยมันรวยมันทำได้จริงอยู่แต่ว่าความรวยมันต้องค่อยๆขึ้นช้าๆนะครับ ไปช้าๆเนิบๆนะคนที่เขาทำไอ้เรื่องธุรกิจ แบบสุจริตเนี่ยแล้วรวยเนี่ย ส่วนมากเขาไม่ค่อยโชว์นะ FC ไม่ค่อยโชว์แล้วเพราะว่า คือเขารู้กันอยู่แล้วนะ มันมีก็ไม่แปลกของอะถูกไหมมีก็ไม่แปลกเพราะอะไรเขาก็ค่อยมีไงค่อยๆขึ้นทีละนิดทีละหน่อยกำไรมันกำไรอยู่แต่มันกำไรไม่ได้เยอะไงอย่าลืมว่าธุรกิจเนี่ยมันมีการซื้อขายถูกไหมล่ะ มันมีต้นทุนเอาพูดง่ายๆมันไม่ใช่ได้มาเปล่าๆอ่ะมีต้นทุนเพราะฉะนั้น การที่จะรวยได้มันไม่ใช่ง่ายๆแต่ถ้าได้แบบ ทุจริตมาเนี่ยมันรวยเร็วเพราะอะไร มันได้มาแบบง่ายๆแล้ว ขึ้นเลยมาอย่างได้มาของกินเปล่ามาเนี่ย ได้เงินมาสัก5 ล้านเนี่ยแล้วมันก็ฟรีๆไม่ได้เสียอะไรสักอย่างแล้วก็เดี๋ยวได้มาอีกได้มาอีกอย่างเงี้ย มันก็รวยนะสิ FC <laughs> นี่แหละมันเป็นการแล้วชาวบ้านชาวเมืองหรือใครเห็นเขาก็ต้องสงสัย นะสงสัย